สวัสดีนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เรากำลังจะขับรถกันไปเที่ยวที่งานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพยามหาเจดสดาบดิน2,567นะคะเขาก็จะจัด7วัน7คืนนั่นเองนะคะซึ่งถ้าใครนำรถส่วนตัวมานะคะเหมือนบีบี้นะคะก็คุณพ่อก็ขับมาเนาะเราก็มาสู่เส้นทางตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ ตรงไปที่สะพานมหาเจษด,ดาบดินหรือเรียกกันว่าสะพานเจษด,ดาบดินก็ได้ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่งานนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั่นเองนะคะตรงไปก็จะเป็นบางสีเมืองนะคะซึ่งเขาจะจัดตรงฝั่งบางสีเมืองนะะในงานนี้นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ แล้วก็การแสดงโชว์มากมายหลากหลายนะคะที่เกี่ยวข้องกับความเป็นเอกลักษณ์ไทยนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่27มีนาคมจนถึงวันที่2เมษายน2567นะก็ะก็อย่าพลาดกันเลยนะคะเพื่อนๆซึ่งเขาก็จะจัดขึ้นเพื่อเทอิดพระเกียรติและ น้อมสำนึกในพระมาหาการุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเ้าวเจ้าอยู่หัวรัชการที่3ที่ทรงมีคุณูปการอย่างอเนกอนันต์ต่อจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ประเทศไทยของเรานี้นะคะซึ่งในหลวงราชการที่3เนี่ยท่านก็เป็นบิดาะะแห่งการค้าขายนะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้เงินนะคะซึ่งเป็นเงินพดด้วงนะคะ คือบีบีอาจจะพูดไม่หมดเนะะเดี๋ยวเราต้องไปชมกันภายในงานว่ามีอะไรกันบ้างนะคะประมาณนี้จ้ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็คือคลิปของงาน2อฝั่งเจ้าพยานะคะเป็นงานวัฒนธรรมสฝั่งเจ้าพยานะคะระหว่างฝั่งบางสีเมืองแล้วก็ฝั่งท่าน้ำนนตอนนี้บีบีมาอยู่กันที่ฝั่งบางสีเมืองนะคะก็คือลงมาจาก สะพานเจสดาบดินที่จอดรถก็จะอยู่ข้างหน้านู้นนะคะปะแล้วก็มีอ่าสุขานะคะเข้ามาด้านหน้างานก็จะมีสุขาไม่ต้องแย่งกันนะคะแล้วก็เดินไปตรงซุ้มนั่นเลยปะ,ปะเดิมข้ามมาตรงนี้นะคะเป็นซุ้ม ไฟนะคะถ่ายรูปสวยเลยอะ่ะตรงนี้เป็นอุทยานนะคะเ,เป็นอุทยานเฉลิมการนาพิเศษใช่ไหมถ้าพูดผิดขออภัยนะคะเราก็แต่งชุดไทยแต่งอะไรมาเที่ยวเล่นกันที่งานนี้นะคะมาได้นะคะเพื่อนๆนะคะป่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ๋ออ๋อนี้ก็จะเป็นเป็นซุ้มนะสถานีนิทรรศการการแยกขยะเทศบาลบางบัวทองเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีวิธีการสอนว่าแยกขยะอย่างไรนะคะมีแยกขยะแบบแลกปุ๋ยด้วยนะ เออเขาก็จะสอนทั้งหมดเลยอ่ะ,ะบิบิก็ได้บอกเพื่อนๆนะคะในเรื่องของการเดินทางแล้วนะคะ่ะข้างหน้านุ่งก็จะเป็นสะพานเจษดาบดร์ดนที่เราขับรถผ่านมาตั้งแต่ช่วงแรกปอเเดินเงินไปนะคะ บอกเพชรแล้วเพชรแล้วรอรอด้วยรอกิโลขวดเดียวใช้อือๆๆน้ําตาลก็อ่ออ่อ10ซีอ่อโอเค ก็จะเป็นตลาดย้อนยุคไทยรามันงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพยามหาเจดดาบ,บดินนะคะจัดตั้งแต่วันที่27มีนาคมถึงวันที่2เมษายน2567นะคะพี่ีก็ได้บอกไปแล้วเนาะอันนี้ก็จะมีซุ้มที่เขานั่งกันนะคะเป็นงานวัฒนธรรมนะเพื่อนๆนะป่าเดี๋ยวเรามาดูกันโซนนี้กันก่อนนะสำหรับภายในปีนี้นะคะ จัดขึ้นภายใต้แนวคิดย้อนรอยวิถีนนยนสายชนสองฝั่งเจ้าพยาน้อมลำลึกมหาเจษด,ดาบดินโดยจังหวัดนนทบุรีร่วมบูรณาการนะคะกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรีหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่ายภาคเอกชนและประชาชนนะคะระหว่างวันที่27มีนาคมถึงวันที่2เมษายนส5 6 7 ตั้งแต่เวลา16.30นถึง23.30นนะอุทยานเฉลิมกาจนาพิเศษตำบลบางสีเมืองและบริเวณท่าน้ำนนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งกิจกรรมเขาจะแบ่งเป็น14สถานีหลักนะคะซึ่ง1นะคะสถานีพระหุวัฒนธรรมค่ะซึ่งเป็นการสาธิตจำลองหมู่บ้านวิถีชีวิตของชาวนนทบุรีได้แก่ คนไทยพื้นถิ่นจีนมุสลิมและลามันค่ะสสถานีกาชาติและชมรมแม่บ้านมหาไทยค่ะคือเขาก็จะเป็นกิจกรรมย้อนยุคนะคะลำวงย้อนยุคการเดินแบบผ้าไทยแบบนางแบบกิติมัิศนะคะแล้วก็จำหน่ายสลากกาชาติค่ะสสถานีเกษตรแฟร์นิทรศการในการ กเกษตรการออกแบบร้านจำหน่ายสินค้ากเกษตรทั้งสดและแปรรูปนะคะและการแข่งขันการประกวดต่างๆอาทิเช่นการแข่งขันกินกุ้งนะคะการประกวดทิดากเกษตรนนและก็มีการจุดถ่ายภาพจำลองโมเดลค่ะ 4. ส,สถานี Street a r ์ at นนทบุรีนะคะก็จะมีการสแสดงแสงสีเสียงและทุ่งแพรไฟนะคะดอกไม้ที่เราเดินผ่านกันมานะคะช่วงแรกๆเราก็จะเห็น สตรีทอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมล่องเรือชมทัศนียภาพวิถีชีวิตของชุมชนนะคะฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพยานั่นเองค่ะต่อมา5สถานีธนาคารชุมชนค่ะเป็นกิจกรรมธนาคารย้อนยุคนะคะให้คำปรึกษาการแก้ไขหนี้สินแล้วก็ปรึกษาด้านปาระกันภัยแล้วก็มีบริการด้านการนวดแผนไทยนะคะโดยสำนักง,งานคลังจังหวัดนนทบุรี6 สถานีกินลมชมสะพาน O-TOP STATION นะคะก็คือเป็นการจัดการแสดงจำหน่าย O-TOP ของดีของเด่นในจังหวัดนนท์กว่า50ล้านนะคะโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบ,บุรี 7. สถานีอำเภอชวนชิมนะคะเป็นกิจกรรมออกแบบร้านค้านะคะร้านเด่นนะคะ6ออำเภอในจังหวัดนนทบ,บุรีและก็จุดบริการถ่ายภาพนะคะโดยในรูปภาพนะคะโดยถ่ายในตู้อัตโนมัตินะคะ ประมาณนี้แกิจกรรมสถานีธงฟ้านะคะก็คือเป็นกิจกรรมจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดราคาพิเศษอย่างเช่นไข่ไก่น้ำมันพืชปรา่มนะคะออแล้วก็น้ำตาลทรายเข้าหอมมะลิเป็นต้นโดยสำนักงานของพาณิชจ,จังหวัดนนทบุรี8นะคะสถานีของพลังงานนะคะก็คือทัศ นิทรรศการในการอนุรักษ์พลังงานนะคะแบบยั่งยืนต่อมา9สถานีหับเผยใบยเรือนจำนนนะคะซึ่งจะเป็นการจัดการแสดงนิทรรศการาผลิตภัณฑ์ของราชทันนั่นเองค่ะ10สถานีตลาดย้อนยุคไทยรามันนะคะซึ่งเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายรามันที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ส1สถานีเยือนตลาดพรมลิขิตสวมจริดชาวบางสีเมืองส2บสองสถานีท้องถิ่นชาวบางกรวยส3สาสถานีท่าน้ำเมืองนนนะคะนี่นะคะตามนี้นะค่ะค่ะมีกล้วยทอดก็มีนะเนะะี่ยกล้วยทอดนะคะอันนี้เป็นข้าวเกี๊ยวว้าวนะคะเห็นคุณคุณพี่เขากำลังย่างข้าวเกี๊ยวว้าอยู่ ะะเพื่อนๆก็สนใจก็มาได้มีไอติมหลอดก็มีนะเขาเก็บว่าสามสิบห้าบาทใช่ไหมสามสิบห้าบาทใช่ไหมคะค่ะ,ะตามนี้เลย <บา S 1> นะราคาจะสามชุดร้อยหนึง่งถือว่าโอเคมากๆค่ะป่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูต่อค่อยซื้อนะเรา,าถ่ายคลิปก่อนขนะนมเบื้องก็มีนะใส่หวานใส่เค็มเลยค่ะชิมได้เลยค่ะคุณน้องจ้าขอบคุณค่ะพี่จ้า โอ้ไม่ไม่เป็นไรค่ะได้าออร่่ยยพีด้วนะได้ได้ค่ะพี่ฝากร้านได้เลยนะคะอันนี้มาขายประจํำไหมคะหรือว่าขายตามงานคะมางานนี่ค่ะแล้วปกติก็เสาร์อาทิตย์อยู่ที่คอสโมเมืองทองนะคะอ๋อขายอยู่ที่ห้างคอสโมเมืองทองอ๋ออร่อยก่อเกตค่ะอ๋อจ้านี่เห็นไหมเขาทําอร่อยมากวันธรรมดาพี่ก็หมุนตลาดเอาอยู่มอเกษตรอ๋อมาตามงานก็มาหมดเนาะต้องเรียกตัวมาก็มาใช่ไหม โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแวะมาซื้อนะคะจ้าเดี๋ยวแชร์ความอร่อยให้ค่ะขนมเบื้องชุดละ30บาทอืมสาบาทเองฝากฝากร้านพี่เขาด้วยนะมีด้วยโรตีสายใหมจ้าโรตีสาใหม่ก็มีนะยุธยา จ้าจ้าขอบคุณค่ะโหอ,อ,อันนี้อะไรเนี่ยที่ใส่ก่อนน,นะคะอันนี้เขาเรียกว่ากล่องอะไรอะครับพี่อันนี้เขาเรียกว่ารตีสหมรตีสายไหมใช่หยอดแบบหยอดเหรียญห,ห,หยอดเหรียญสมก่อนเนาะเขาหยอดเหรียญสมัยก่อนนะเ <c oughs> ออเลิศ นี่น้ำสมุนไพรก็มีน้องก็เล่นมะม่วงน้ำปลาหวานก็มีอันนี้เจอลแคทอดมันหนอกกะลาก็มี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนท์อันนี้ถั่วทอดอ๋อถั่วทอดกรอยเข้าแตงน,น้ำแตงโมนี่ราคาตามนี้เลยบนชดชัดัดอืม,มแมลงทอดก็มีมแมลงทอดก็มีนะเออ ไอติมหลอดก,กุ้งยามามา่างบางร้านก็เริ่ม,มก็เริ่มแล้วนะเพื่อนมะพร้าวสกัดเย็นเข้ามาดูใกล้ๆได้นะคะค่ะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นด้วยค่ะใช้ไปวันหนสินค้าจ้ามีแลกเหรียญด้วยนะคะเหรียญพดเงินพดด้วงนะคะสมัย รัชกาลที่3ค่ะอ๋อสมัยรัชกาลที่3ามเงินพดด้วงใช้อะไรได้บ้างคะใช้ซื้ออาหารในแถวนี้ได้เลยค่ะอ๋อก็คือแลกเป็นเงินปัจจุบันนะปัจจุบันเอาเงินปัจจุบันมาแลกอ๋อค่ะอืมนี่หนูดูได้หรือจับได้ขอดูหน่อยนะจ๊ะได้เลยจ้าอ๋อสมัยรัชกาลที่3ามเขาใช้กันเหรียญแบบนี้เลยเหรอคะอ๋ออันนี้ไอ้ตามทำขึ้นมาเรียนเรียนแบบของของจริงป้าเอามาไม่ได้หรอก แต่<า>เวลาแรกเขาไม่คืนว่าเวลาแรกไม่คืนในร้านค้ามันไม่คืนไงพอป้าต้องขึ้นกับร้านค้า,าขึ้นกันกับร้านค้าลจา้าอ๋อขอบคุณ<ช>ค่ะค่ะเนี่ยมาแลกซื้อของตามเนี้ยได้เลยได้เลยเนี่ยภายในเนี้ยหนึ่งอันเท่ากับสิบบาทหนึ่งอันเท่ากับสิบบาทโอเคค่ะตลาดย้อนยุคไทยรามันนี่นะเนี่ยเริ่มตั้งแต่ยี่ 27มีนานะถึง2เมษายนปกาดูดูดูนี้ต่อวิ่งเงินพดด้วงน่าสนใจมากๆเลยนะเงินพดด้วงตั้งแต่สมัยราชการที่สามอะาดเดินไปดูอ,อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นพวกเออโซนทงฟ้านะคะเครื่องของใช้ราคาถูกนะคะมีสินค้าอะไรต่างๆน้ำส้มน้ำ จิ้มซุปกงซุกี้อะไรแบบนี้ซุกี้พันท้ายค่ะซุกี้พันท้ายก็มีนะมีให้ชิมด้วยนะคะจ้าต้มยำค่ะซุกี้พันท้ายอันี้ทำต้มยำมาพิเผาจ้าพี่ขอบคุณค่ะไะอยู่ที่โซนธงฟ้านะครับมีฟัดซูเปอร์ก็มีสินค้าธงฟ้าน่าใช้มากธงฟ้าก็มีทุกยุคเนาะ ทุกสมัยเนี่ยมีเสื้อผ้าแบบคุณย่าคุณยายน่าจะใส่ได้แล้วก็คนทั่วไปก็ใส่ได้ ้ยยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะเพื่อนๆปาเดินกันไปต่อนะคะก็เอาจริงๆนะบิบ๊บชอบเงินพดดวงมากเลยนะสมัยก่อนที่เขาใช้เงินเมื่อสมัยก่อนอ่ะที่เขาแบบเ,เคยใช้เงินแบบเนี้ยคือจับแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็เหมือนแบบเป็นเป็นแบบคล้ายๆขน,นมอ่ะเงินพดดวงอะไรอย่างเงี้ยอ,อันนี้ก็เป็นโซนเข้าตลาด โอ้ยหอมอะไรเนี่ยอเดวมไม่ได้ยหอมทะเลย่างอ่อละ2าบาข้าวพรอมไข่สลหอหมกทะเลย่างก็มีหมูยออบุบลอันนี้เป็นโซนทงฟ้านะจ๊ะลองมาดูนะเ,นเพื่อนๆมีไ่โ,โป๊หวานนะคะ พวกผักดองอะไรอย่เงี้ยไปกินกับแก้มอะไรก็ได้นะแล้วก็มีไส้กรอก c ีีไม้ละสิบาทเองสิบบาทเองนะปักสิบบาทเองบิ๊กบิ๊กเออมีทาร์ตไข่มีอะไรด้วยอะ่ะปักบังวาเกี๊ยวยักษ์อ๋ออันนี้เป็นร้านอิสลาม ะะกินอิสลามน่าจะกินได้นะคะเป็นไหนแล้วอ่ะเป็นร้านอิสลามอันนี้เป็นหมูหมูทอดมันนี้เป็นขนมจีนอันนี้เป็นขนมจีน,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 จนพวกแกงเขียวหวานพวกแกงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะของหมูอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็อลองมาดูนะใส่หม้อดินแบบเป็นเทกเจอร์ที่แบบแบบโบราณมากเลยอ่ะคือหาได้ยากนะกิมมิกแบบเนี้ยใส่ชุดไทยแล้วก็มาเดินเที่ยวแบบเป็นบรรยากาศไทยๆสมัยยุคโบราณอย่างเงี<ป>้ยเน่านีมากเ่ยตี๋ยวหมูต่ปสีบาทาอาเหลียงนะคะ เดินต่อ,อนะคะปะมีไส้กรอกอะไรน่ากินมากปอบเปียอทอดมันทาน,นอร่อยนะคุณป,<ะ>ปูทับทิมกรอบมีทับทิมกรอบเยอะ เดินมาตรงนี้เรื่อยๆนะโซนธงฟ้าโซนธงฟ้าเนี่ยเยอะเลยให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะวันนี้นะคะเรามีข้าวสารนะคะละให้กิโลกรัมนะคะราคา140บาทน้ำตานทรายนะคะ1กิโลกร,รัมราคาย0บาทนะคะไข่ไก่ในในเบอร์3านะคะ,ะมีรถ<า><โ>ด้วยน้ำมันเพื่มน,นะคะขวดละจ เราจะเปิดจกหน่ายในเวลา18:00นนะคะแล้วอีกรอบมังจะเป็นรอบที่สองนะคะเวล19:00นมีขนมมีน้ำนะคะมีเยอะเลยนะคะนี่เขาขายมามงมาม่านะมาซื้อในราคาที่ถูกนะเพื่อนๆแล้วก็มีพวกไข่ไก่มาม่านี่มีเยอะเลยเป็นสินค้าทงฟ้าขออีีเด๋ยวจะมน้งๆเนาะ แหวนหลากสีเขียวนะคะที่สีกล้ยจะได้อะไรบ้างก็คือแต่มันจะได้แค่คนละหนึ่งนะคะเขาใส่ชุดเป็นแบบเอาจริงนะคล้ายๆงานอุ่นไอรักสมัยก่อนอะแล้วแหวนก็คือถอดได้อย่างละหนแต่งานอุ่นไอรักดิบนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนาะไม่มีแล้วสมัยก่อนยังมีอยู่เลยที่บี๊บบิ๊ยังไม่เคยถ่ายคลิปแต่เคยไปนะงานอุ่นไอรักที่อยู่ตรงที่อยู่ตรงไอยเนี่ยที่อยู่ตรงลานพระบรมรูปทรงม้านั่นแหละ ก็ค <Okay. S 2> ือว่าเมื่อเราในบาทสีเขียวนะคะเนี่ยเดินมาตรงนี้เรื่อยๆมีซุ้มถ่ายรูปสวยๆนะเราก็จะเห็นผู้คนนะใส่ชุดไทยนะคะตรงนี้เป็นเป็นสวนเฉลิมอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะ,ะกาญจนาพิเศษนะคะที่เขามาจัด ก็คือตรงใต้สะพานเจษดาบดินเลยเพื네่อนๆมีที่จอดรถนะพ่อก็พาอ๋อนี่เงินพอดวงเมื่อกี้หนูก็ไปถ่ายคุณแม่มาอ๋อเอาไปซื้อใช่ไหมสิบบาทใช่ไหมเนี่ยพ่อฉันนจะไปเจอพ่อที่น่นตุ้มแยกออกนะตุ้มจัดนะเราจะนั่งแถวไม้แค่ตรงตรงตรงหน้าตรงเลวทีอะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเคไป เงินพดด้วงเอาไปซื้อได้นะเอาไปซื้อของอ๋อพ่อฉันก็ไปแลกมาป้าเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นต่อ,อเป็นงานใส่วัฒนธรรมที่น่ามามากเพื่อนๆป้าเราเดินกันไป หอมหอมหมกยะเนี่ยซุ้มไฟก็สวยเนี่ยตรงก็สวยนี่นะเราก็ขึ้นมาตรงนี้ได้ก็มี ก็มีคนมาตรงนี้อยู่อ๋อเนี่ยขึ้นมาด้านบนนี่ก็คือสะพานเจษด,ดาบาดินเพื่อนๆลงมาใช่ไหมเจษด,ดาบาดินก็หารถจอดรถนะคะใต้สะพานมี นะคะแล้วก็ตรงบริเวณด้านหน้าทางเข้าอุทยานเฉลิมพระเกียรติการนาพิเศษนะคะะเดินต่อเนี่ยไปดูซุ้มไฟกันนะคะตรงนี้จะถ่ายรูปสวยนะทางเข้าอ่ะเนี่ยเป็นอุโมง์ไฟ เนี่ยเริ่มเขาเริ่มเปิดไฟสวยแล้วไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้กันค่ะไอติมไข่แข็งมะพร้าวอ่อน ก็ข้าวกะเพราหมูเผาๆอันนี้พัทอดสไตเกาหลีอำหมวยกุ้งอบหิ้วเส้นเนี่ยฮะอัน,นเบอร์เกอร์ก็มีจ้าเบอร,เอร์เกอร์ก็มี ยยาเนี่ยก,ก็มีที่นั่งเดี๋ยวบีบี้ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวจะจะลงให้เร็วที่สุดนะคะ,ะ,คะเพราะว่างานนี้จบวันที่สองเมษา เนี่ยริมแม่น้ำเจ้าพญา เส้นทางแห่งความศรัทธาและการอนุรักษ์อันนี้ก็จะเป็นเอ่อส่วนที่เกี่ยวกับจัดทย่างสวนนะคะผมขอดโมอตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มที่เกี่ยวกับพวกสวนพืชพันธุไม้นะคะหรือว่าพวกสวนพืชศาสตรนะะ์นะคะนะคะอย่างเช่นนี่ไงเนี่ยเราก็จะสามารถมาอ่านข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็มาถ่ายรูปมาอะไรกันนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับในพากหนึ่งนะคะของงานวัฒนธรรมนะคะสองฝั่งเจ้าพญาก็ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในพักที่สองนะคะบีบีเที่ยวยาวเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหฝากรับชมและติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะเจอก,กันคลิปหน้าคะ่ะ